ไวรัสใหม่ไม่มียาไม่มีวัคซีนระบาดหนักในจีน ก็หลายคนที่ผ่านมานะคะ อาจจะแบบเห็นข่าวที่ว่ารูปแบบคนปิดปากอารมณ์ feel เหมือนโควิดกลับมาอีกครั้ง ไม่มียารักษาเสียชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก่อนอื่นเนี่ยก็จะต้องบอกว่าข่าวเนี่ยมันจะต้องพาดหัวให้มันดูน่าสนใจ แต่ว่าจริงๆแล้วอ่ะ HMPV ไวรัสคืออะไร HMPV ไวรัสก็คือ Human Metapneumovirus นะคะมันไม่ใช่แบบไวรัสใหม่ที่เพิ่งมีแล้วก็ไม่ได้เกิดจากจีนนะคะ จริงๆแล้วว่ามันค้นพบที่ประเทศเนเธอร์แลนด์เมื่อปี 2001 การทดสอบในตอนนั้นนะคะจริงๆมันบอกว่าแบบไวรัสเนี่ยมันอยู่ตั้งแต่ก่อนหน้าปี 2001 ไปแล้วประมาณแบบ 50 ปี ตั้งแต่ปีแบบ 1,900 กว่า HMPV ไวรัสก่อนหน้านี้มันก็มีการระบาดเป็นระยะระยะอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ได้มีความแรงน่ากลัวใดๆเป็นพิเศษนะคะซึ่งอาการเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับไข้หวัดหรือไข้หวัดใหญ่ทั่วๆไป มันเป็นไวรัสของระบบทางเดินหายใจที่มีทั้งส่วนบนส่วนล่าง ส่วนบนอาการก็จะเป็นแบบไข้ไอน้ำมูกเจ็บคออะไรอย่างนี้หรือถ้าระบบทางเดินหายใจส่วนล่างบางทีมันก็อาจจะทำให้มีอาการแบบหายใจเหนื่อยปอดอักเสบได้ แต่ว่าที่ผ่านมาอาการแบบปอดอักเสบลงปอดอะไรเงี้ยค่อนข้างน้อย ใช่ค่ะมันอาจจะยังไม่ได้มีวัคซีนหรือว่ายารักษาที่เฉพาะเจาะจงใดๆก็ตามเนี่ยมันก็มียารักษาตามแบบอาการทั่วไป ถ้าสมมติว่าเป็นหนักเป็นรุนแรงลงปอดก็จะมียาที่ช่วยในเรื่องของการแบบขยายหลอดลมพ่น saline เพื่อทำให้แบบขับเสมหะได้ดีมากขึ้น หรืออาจจะมียาช่วยอื่นๆอย่างแบบสเตียรอยด์ต่างๆซึ่งส่วนใหญ่แล้วอย่างที่บอกไปว่าอาการจะไม่ได้รุนแรงแล้วก็สามารถหายเองได้ แต่กลุ่มที่มีความเสี่ยงมากขึ้นก็อาจจะเป็นเด็กที่อายุน้อยกว่า 2 ปี กลุ่มผู้สูงอายุ 65 ปีขึ้นไป รวมถึงแบบกลุ่มที่อาจจะมีโรคประจำตัวภูมิคุ้มกันบกพร่องหรือโรคประจำตัวทางด้านปอดอื่นๆ แล้วก็ตอนนี้เท่าที่อัปเดตมาล่าสุดเนี่ยยังไม่ได้มีการระบาดในไทยนะทุกคนก็ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจจนเกินไปนะคะผมสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้นิดนึงเรื่องการเสพสื่อกับการในฐานะที่เราเองก็ถือเป็นหนึ่งในผู้ผลิตสื่อเนาะแล้วก็เป็นหนึ่งในผู้เสพสื่อเหมือนกันอะไรเงี้ยเราก็เข้าใจทั้งสองฝั่งว่าแบบบางทีเราทำ YouTube อะปกคลิปมันก็จะต้องเป็นอะไรที่แบบอยากให้คนคลิกเข้ามาดูเนื้อหาทั้งหมด A B C เราก็จะยกแค่แบบ A หรือ C ขึ้นมาอะไรเงี้ยซึ่งมันก็อาจจะแบบ misleading ได้เนาะเพราะฉะนั้นในฐานะคนเสพสื่อก็อย่าอ่านแค่พาดหัวข่าวทุกคนอ่านเนื้อข่าวด้วยไม่ว่าเสพสื่ออะไรก็อย่าลืมแบบหาข้อมูลเพิ่มเติมด้วยอย่าแบบเชื่อสื่อไปทั้งหมดใช้วิจารณญาณในการรับชมเสมอแล้วก็รีเช็คข้อมูลเสมอเสมอนะครับผม